สวัสดีครับ สวัสดีอำนาจเจริญวันนี้ น้องมิวพิธีกรสาวของเรานะครับ ก็จะพาคุณผู้ชมเที่ยวตามติดวิถีชีวิตริมฝั่งโขงที่อำเภอชานุมานกันแหละครับ รับรองนะครับว่าที่นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งอำเภอในอำนาจเจริญนะครับที่น่ามาท่องเที่ยวจริงๆเลยแหละครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอำนาจเจริญ ตอนนี้มิวและทีมงานอยู่ที่อำเภอชานุมานค่ะ ขอบอกนะคะว่าพวกเราตื่นเช้ามาก เพื่อที่จะมาเก็บบรรยากาศยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นอ้ออีกอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชม พระอาทิตย์ของที่เนี่ยเนี่ยขึ้นเป็นแสงที่สองของประเทศไทยเลยนะคะ เพราะว่าแสงแรกเนี่ยเราขึ้นที่อุบลราชธานีตีห้าครึ่งที่นี่สว่างแล้วนะคะคุณผู้ชม นอกจากเราจะได้บรรยากาศที่ดีมากในยามเช้าแล้วนะคะ เรายังได้เห็นวิถีชีวิตของคนแถวนี้ด้วย นี่
เช้าๆแบบนี้นะครับ เราจะได้เห็นวิถีชีวิตคนริมฝั่งโขงแตกต่างกันไปครับ ไม่ว่าจะเป็นการขี่จักรยานนะครับ หรือว่าทำบุญตักบาตรด้วยข้าวเหนียวนะครับ ที่น้องมิ้วของเราเองนะครับ ก็ไม่พลาดที่จะขอร่วมทำบุญตักบาตรกรวดน้ำรับศีลรับพรก่อนที่จะเดินทางต่อไปด้วยละครับ และที่นี่นะครับก็คือตลาดสดเทศบาลตำบลชานุมานครับ ตลาดที่จะมีแต่ของสดๆให้เลือกช็อปเลือกชิมเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับ
หมูยอ อันนี้เรียกว่าผักมะตูมนะคะ ไม่เคยเห็นเลย เออเอาไว้กินกับลาบค่ะ
แม่จะเห็นน้องมิ้วของเรานะครับ ไปแต่ละร้านนะครับก็ต้องมีของติดไม้ติดมือมาด้วยตลอด แต่แล้วพิธีกรของเราก็ต้องมาหยุดอยู่กับเจ้าสิ่งนี้แหละครับ
อันนี้หอยอะไรอะคะ
หอยเล็บม้าค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าหอยหอยแครงน้ำจืด
หากินยากไหมคะ
ก็ยากค่ะ ปีหนึ่งได้กินครั้งหนึ่ง
แม่ที่ว่าหาทานยากนะครับ เพราะว่าจะได้ทานกันก็เฉพาะเดือนเมษายนหรือพฤษภาคมเท่านั้นแหละครับ เพราะว่าเป็นช่วงน้ำลงแม่หาทานยากแบบนี้ เจ้าของร้าน confirm มาแล้วแหละครับว่าอร่อยจริงๆเลยแหละครับ คุณผู้ชม นั่นยังไม่ทันไรนะครับ ไปอีกร้านซะแล้วน้องมิ้วของเรา
อันอันนี้แหนมอะไรอะคะป้า
แหนมหมูค่ะ
แหนมหมูป้ามาซื้อบ่อยไหม
ค่ะ ซื้อบ่อยค่ะ
คนขายทำเอง
คนขายเขาทำเอง นี่เขาขายเขาทำเอง
อ๋อ ทำเองใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ขอชิมได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ชิมก่อน
เอาเลยค่ะ
อร่อยค่ะ
ค่ะ
ชาวน่าเจริญใจดีมากค่ะ
ค่ะ
ให้แหนมไปชิมถุงนึง แซ่บหลายๆเด้อ
และตอนนี้นะครับน้องมิวพิธีกรของเรานะครับก็เดินทางมาที่ริมแม่น้ำโขงแม่น้ำสายหลักที่หล่อเลี้ยงชีวิตชาวบ้านริมโขงและก็ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ตลาดปลาที่สำคัญในอำเภอชานุมานอีกด้วยล่ะครับ
นอกจากจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแล้วนะคะ ยังเป็นแหล่งซื้อขายแลกเปลี่ยนปลาที่ไม่เหมือนใครอีกด้วย ที่เราไปตลาดกันก็จะเห็นปลาสดๆวางขายเต็มไปหมดเลย แต่ว่าที่นี่เขาจับกันมาสดๆเลยค่ะ แล้วก็เลี้ยงไว้ในน้ำค่ะ แล้วอยากได้ตัวไหนก็มาชี้เลือกเอาเลย ปลาที่คุณได้กลับไปเนี่ยต้องสดมากๆที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะคะ ก็คือชาวบ้านที่กำลังหาปลาตามวิถีชีวิตของคนในจังหวัดอำนาจเจริญแถวนี้นะคะ แล้วก็แม่น้ำที่หล่อเลี้ยงชาวจังหวัดอำนาจเจริญก็คือแม่น้ำโขง ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ได้มีโอกาสมานั่งรับอากาศดีๆอยู่อย่างนี้ รู้สึกว่าชีวิตมีค่ามากขึ้นเยอะเลยค่ะ
และที่สำคัญนะครับการได้มาเห็นเกาะแก่งที่มีความสวยงามที่เกิดจากธรรมชาติล้วนๆแบบนี้ขอบอกนะครับว่าต้องมาเห็นด้วยตาของคุณผู้ชมเองนะครับเพราะว่าความสวยงามเนี่ยเกินคำบรรยายจริงๆเลยแหละครับ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นการแสดงพื้นบ้านที่สำคัญในอำเภอชานุมานนะครับที่ได้รับการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีการแสดงตั้งแต่ปู่ย่าตายายที่เรียกกันว่าหมอลำภูไทยนั่นเองครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีอำนาจเจริญก็หมดเวลาลงแล้วล่ะครับขอทิ้งท้ายด้วยเสียงเพลงอันไพเราะจากการเป่าใบไม้นะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์เลยนะครับที่คุณผู้ชมต้องมาสัมผัสด้วยตัวของคุณผู้ชมเองสำหรับวันนี้สวัสดีอำนาจเจริญครับ